ก็จะตัดเป็นชิ้นๆออกนะคะ แต่ละคาบแต่ละมื้อ โอ้ย ต้องตัดพลาสติกออกก่อนค่ะ ไปตัดทั้งพลาสติกจะเข้าได้ไงเนาะ แล่เนื้อออกจากหนังนะคะ แยกไว้เป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วทำไมต้องออกจากหนัง เพราะว่าเคยแบบแช่แข็งกับหนังแล้ว มันตัดยากค่ะ วันนี้ก็เลยจะทำใหม่อีกที เอาแบบไม่ใส่หนังนะ หนังเราก็มาหมักแล้วก็ทอดกินได้ค่ะ นะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ถุงไปเลยค่ะ ใส่ถุง เนาะ จัดให้ดี นะ ได้มาสดๆจัดเลยนะคะ เพราะว่าอย่าทิ้งไว้ พอทิ้งไว้ปุ๊บปลามันไม่สด พอเรามากินอีกทีมันก็ไม่สดเนี่ยค่ะ ทำไว้อย่างนี้นะ พับเข้าไป พับเข้าไป วางไว้ แล้วก็ใส่ถุงอื่นไปให้เสร็จค่ะ ก็ได้ 8 ชิ้นนะคะ เอาไปเก็บไว้กินได้เลยค่ะ หยิบออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น เราก็ไม่ต้องยกมาทั้งชิ้นใหญ่ค่ะ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้คะ ที่ต้องทำแบบนี้เพื่อให้มันเก็บกินได้ง่ายสบาย แล้วก็เราไม่ได้ไปจ่ายตลาดหรือว่าไปซื้อของทุกวันเหมือนบ้านเรานะคะ อาทิตย์หนึ่งจะไปครั้งหนึ่งหรือว่าของขาดเราค่อยจะไป ที่นี่ก็เพราะว่า หนาวร้อนอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะ เป็นระบบของเขาเราได้เรียนรู้จากเขามันก็ดีนะคะ ก็ทุกคนแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้กินรอบหน้า สวัสดีมีความสุขกับทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะ ว่าจะมาทำเมนูอะไรกินกันบ้าง